หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ สิบเอ็ด ขลุ่ยแสงจันทร์ ตอนที่สอง บ่ายวันนั้น เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จเข้าไปเยี่ยมพระราชา และพระโอรสในห้อง เจ้าหญิงยโสธราเพ่งมองพระภัสดา พระเนตรนางเป็นประกายเปี่ยมด้วยความรัก พระลูกน้อยบรรทมอยู่เคียงข้างนาง พระวรกายห่อหุ้มด้วยแพรไหม เจ้าชายสิทธัตถะทรงเห็นแต่ดวงพักน้อยๆของพระโอรสเท่านั้น เจ้าชายทรงพิศดูพระชายาราวกับจะทรงขออะไรบางอย่าง เจ้าหญิงยโสธราทรงพยักพระพักตร์เป็นเชิงเข้าพระทัย แล้วขยับให้พระสวามีเข้ามาอุ้มพระโอรส เจ้าชายสิทธัตถะทรงอุ้มทารกไว้ในอ้อมพระพาหา ขณะที่พระชายาทรงเฝ้ามองอยู่ พระองค์ทรงรู้สึกราวกับกำลังลอยละล่อง แต่กระนั้น พระทัยของพระองค์หนักอึ้งด้วยความวิตกกังวล เจ้าหญิงยโสธราทรงพักผ่อนเป็นเวลาหลายวัน พระนางโคตมีทรงจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้พระสุนิสา นับตั้งแต่การเตรียมพระกยาหารพิเศษ ไปจนถึงการจัดเตรียมสถานที่อยู่ไฟ สำหรับให้ความอบอุ่นแก่มารดาและทารก วันหนึ่ง หลังจากที่เจ้าหญิงยโสธราและพระโอรสเสด็จกลับวังที่ประทับ เจ้าชายสิทธัตถะทรงพบกับพระชายา พร้อมด้วยพระโอรส ขณะที่ทรงอุ้มราหุล พระองค์ทรงรู้สึกมหัศจรรย์พระทัยในความล้ำค่าและความบอบบางของชีวิตมนุษย์ พระองค์ทรงรำลึกถึงวันที่พระองค์และเจ้าหญิงยโสธราได้ไปเห็นพิธีเผาศพเด็กยากจนคนหนึ่ง อายุสี่ขวบ เมื่อทั้งสองพระองค์ไปถึง ร่างของเด็กยังวางอยู่บนแคร่ สัญญาณทั้งหลายแห่งชีวิตปราศนาการไปสิ้น ผิวพรรณของเด็กน้อยซีดเผือดและเป็นมัน ร่างของเขาไม่มีอะไรนอกจากหนังหุ้มกระดูก แม่ของเด็กนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆแคร่ กำลังเอามือปาดน้ำตา แล้วจู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นอีก หลังจากนั้นสักครู่หนึ่ง พราหมณ์ก็มาประกอบพิธีฌาปนกิจ บรรดาเพื่อนบ้านผู้มาเป็นเพื่อนเฝ้าศพตลอดทั้งคืน ก็ช่วยยกศพเด็กขึ้นบนคานหามไม้ไผ่ เพื่อพาไปยังแม่น้ำ ทั้งสองพระองค์เสด็จตามขบวนแห่ศพของชาวบ้านยากจน กองฟืนสำหรับเผาศพตั้งขึ้นอย่างง่ายๆ ณ ริมฝั่งแม่น้ำ พราหมณ์บอกให้ชาวบ้านหามศพลงสู่แม่น้ำ แล้วจุ่มศพลงไป จากนั้นก็ช่วยกันยกศพกลับขึ้นมาบนฝั่ง แล้วตั้งไว้บนพื้นดิน เพื่อผึ่งให้แห้ง นี่คือพิธีชำระล้างบาป เพราะผู้คนเชื่อกันว่า น้ำในพระแม่คงคาสามารถชำระล้างอกุศลกรรมออกไปได้ ชายคนหนึ่งหลั่งน้ำอบลงบนกองฟืนสำหรับเผาศพ จากนั้นก็วางร่างของเด็กลงบนกองฟืน พราหมณ์ถือคบไฟก้าวเดินไปรอบๆกองฟืน พร้อมกับสวดมนต์ไปด้วย เจ้าชายสิทธัตถะจำได้ว่าเป็นบทสวดจากคัมภีร์พระเวท หลังจากที่พราหมณ์เดินรอบกองฟืนครบสามรอบ เขาก็จุดไฟขึ้น ทันใดนั้นกองฟืนก็ติดไฟลุกโชนขึ้น ทั้งแม่ พี่ชาย พี่สาวของเด็กผู้ตาย พากันร้องไห้คร่ำครวญ ไม่นานนัก ไฟก็ไหม้กลืนร่างของเด็กจนสิ้น เจ้าชายสิทธัตถะทอดพระเนตรเจ้าหญิงยโสธรา ทรงเห็นพระเนตรของพระนาง คลอหน่วยด้วยอสุชน เจ้าชายเองปิ่มว่าจะทรงกำสวนไปด้วย เด็กน้อย โอ้ เด็กน้อย บัดนี้เจ้ากลับคืนไปสู่ที่ใด เจ้าชายสิทธัตถะทรงคืนพระโอรสแก่พระชายา พระองค์เสด็จออกไปประทับนั่งในอุทยานแต่เพียงลำพัง กระทั่งเงาแห่งสนธยาการแผ่คลุม นางข้าหลวงรับใช้ผู้หนึ่งออกตามหาพระองค์ เจ้าชายเพคะ พระราชเทวีรับสั่งให้หม่อมฉันตามหาพระองค์ พระราชบิดาของพระองค์ได้เสด็จมาเยี่ยมแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จกลับเข้าในพระราชฐาน ประทีปโคมไฟทุกดวงในวังถูกจุดขึ้นสว่างไสว